โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะมา unbox นะครับ เดี๋ยวแล้วมึงใครเนี่ย
ผมกำลังดูไอ้กล่องนี้อยู่
โอเคครับโอเค Food Chain เฮียถูกเห็นว่า Food Chain Magnate นะครับ Food Chain Magnate ครับเราแต่จริงไม่ใช่กล่องผมนะกล่องใครก็ไม่รู้แล้วไอ้นี่ก็มาก็ไม่ ได้จ่ายตังค์ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย
ไม่ใช่กล่อง ไม่ใช่ของกู
ครับเชิญคุณเจ้าของอยากจะเปิดมาหรือต้องคุณมินจะไม่ออกกล้องใช่ไหม
โอเค
เจ้าของก็แบบว่ากลัว
ค่อนข้างเขิน
ไม่ใช่เพราะเขากลัวว่าถ้าเกิดว่าติดไปใช่ป่ะเขาจะรู้ว่าแฟนจะรู้ว่าซื้ออะไรมา คือ
เพราะงั้นเราจะไม่บอกราคาด้วย
ไม่คือเขาซื้อเกมมาแล้วก็เขาไม่ได้เอาไปที่บ้านเลยเขาเอามาวางไว้ที่บ้านเรา <laughs> แล้วแฟนเขาไม่รู้นะครับ
มันเป็นแผลแล้วมันเป็นแผล
เราแล้วคุณยังไงเราจะต้องทำการแบบ
ในเมื่อของมันอยู่ในมือเราแล้วจะปล่อยไว้เปล่าๆก็ไม่ได้
unbox มันเหรอ เราจะยังไงเราจะต้อง
เราก็ต้องมาดูข้างในกันก่อนดีกว่า
เราต้องเปิดอะใครเป็นคนเปิดเนี่ย
เอ้ยแต่พี่ก้องเราจะไม่ถือวิสาสะไปเหรอวะเราเปิดก่อนเขาอีกนะ
ถือมีเขา
ไอ้เหี้ย Counter-Strike เลยว่ะ
นี่ทำท่าแบบ
อ่ะ ผมเปิดให้คนเลยแล้ว กัน
first person ดึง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 เราต้องห่อปกแล้ววะหรือว่าคุณต้องยังไงวะ
ปกติเขาจะเสียบตรงนี้เปล่านี่ปกติเขาเสียบตรงนี้เปล่า
เราได้นิสัยบอดบ่นมาเยอะ
ไม่ได้อันนี้มันเกินอยู่แล้วมันเป็นพลาสติกกากๆยนต์อยู่แล้ว
โอเค
เราได้นิสัยบอดบ่นมาเยอะค่ะไม่เป็นไร
นี่ ครับ อันนี้ unbox โดยพรีเซนเตอร์ดังนะครับการ GG นะครับ
ชืบ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับแต่มาวันนี้พอดี คืออันนี้กล่องใหญ่มากนะอันนี้แบบไม่ถ่ายเจ้าของนะเพราะว่าถือว่าสิ่งนี้ไม่เป็นของผมโดยเพื่อการ unbox นะครับ
ต้องบอกว่าตัว
แล้วคือแม่งหนาแบบอันนี้คือหนาแบบไอ้เหี้ยหนาโคตรโคตรหนาพี่จ๋า
ปกติคือ2กล่องนี้ อ่ะเทียบความยาว ก็ถือว่าใกล้เคียงแล้ว เทียบความหนา
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรหนา
คืออันเก่ายังสู้ไม่ได้
เทียบความหนาคือ
เหี้ย
หนาไม่สู้
โคตรหนา
หนาไม่สู้นี่ปะหนาไม่สู้
โอ้โห
จบกัน ใหญ่กว่าเดิม และกล่องเวลาเยอะขนาดนี้วะพี่
เฮ้ยอะไร แค่อะไรธรรมดาอะไรเอ้ยโหนี่มันแบบนี้ลำบากใจนะครับเนี่ยกล่องมุมไม่คมกริบเลยจะขายได้หรือเปล่าเนี่ย
ของค่ายรักเกม
ไม่ใช่ละ ก็แต่ว่าก็เป็นนะ Get Food Good Drink นะฮะ Food Chain Magnate Deluxe Edition นะครับ
พร้อมยังฮะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับอันนี้คือการ GG นะครับพูดอีกทีหนึ่งไม่รู้จะพูดทำไม แล้วจริงๆไม่รู้ทำเทียบบล็อกทำไมนะครับแต่ว่าเห็นเหมือนแบบเราอยากจะ ตื่นเต้นด้วยนะแต่กล่องนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันเรามีกล่องทำเฮียจะเสร็จไหมวันนี้
พ้นแล้วมันพ้นแล้ว
โอเคก็สวยงามเนาะตามไอ้เหี้ยแล้วมันมีดนตรีมึงเนี่ยแล้วเดี๋ยวกูจะโดน YouTube ไอ้นี่ป่ะแบบว่า
ไม่เขาไม่รู้หรอก
ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้ YouTube มันรู้โดนกูโดนลิขสิทธิ์
เขาไม่รู้หรอก ไปตัดเสียงออกได้
เรียบร้อยอ่ะก็ Get Food Good Drink นะฮะ
อ่ะก็เจอกับอย่างแรกครับก็คือ Rulebook นะฮะเป็น rulebook สองอันเป็น main อันหนึ่ง expansion อันหนึ่ง
ใช่ expansion คือ
ก็เป็นรูปแบบ
catch up expansion เนาะ
ภาคหลักกับภาคเสริมนะฮะแล้วก็มีกระดาษแผ่นนี้ครับ
Thank you for
เขียนตัวสอนหนังสือขนาดเล็ก ที่ ทรมานจิตใจกูมากเลย โอ้
โอเคอ่านเลยเฮียปวดหัว <laughs> ปวดลูกตา
Hello backer นี่เป็นเหมือนข้อความแนะนำแบบ
ครับ
สวัสดีคุยกับคนที่ back นะฮะ Hello backer want to express ช่างแม่งแล้วกันไปก่อนแล้วกันนะฮะเขาแถมอันนี้ให้
อันนี้เมื่อกี้คุยเมื่อเช้าเมื่อตะกี้คุยกับไอการอยู่เหมือนกันว่าเนี่ยไอค่ายที่มันดีๆอ่ะมันจะทำอย่างนี้เว้ยไอ insert อ่ะแบบว่าไอกระดาษข้างในอ่ะจะเป็น ที่โค้งให้มันงัดนิ้วได้เว้ย
คุณนึกภาพถ้ามันเต็มแผ่นอย่างเงี้ยคุณจะเอานิ้วไหนไปแยะออกมา
เออมันจะใช่มันต้องแหงออกมา ซึ่งอันเนี้ยชอบอันเนี้ยผมว่าชอบค่ายที่ใส่ใจอะไรเรื่องง่ายๆแบบเนี้ย
มันก็ต้องเน้นหน่อย ใส่ใจนะ
ไม่เหมือนค่ายแบบค่ายซีนะแบบที่มันส้นตีนจัดไปค่ายเฮียนะ
อันนี้เป็นเหมือน thank you ขอบคุณที่ back เกมนี้
Thank you tea time
ให้เป็นแบบอะคริลิกนะครับอันนี้แข็งโป๊ก
อ๋อ โอ้
เป็นไทยอะคริลิกนะครับผม
อ๋อมันติดแม่เหล็กตัวเองเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นป่าวะ
จะเป็น magnet ไง
เอา food chain
ตามชื่อไง Food Chain Magnate ไง ก็คือนี่แหละ
ไม่ใช่
ตัวเกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยว
ตัวเกม
อันนี้ไม่ใช่นะครับ
ทำไมมีตู้เย็นด้วยอ่ะ
ไอ้นี่ไงไอเอฟเฟกไอ้นี่ไง
เก็บไง
Milestone อะนะ
Milestone ตู้เย็นไงเออ Milestone ตู้เย็น
Milestone เย็นแล้วก็คืออันนี้เอาไว้เขียวๆก็คือแปะ
แปะไอ้นี่ไง milestone เหมือนกัน
Milestone ไอเคมแล้ว
แต่เอาจริงๆรูปเอา to be fair ป่ะผมว่าเชิมว่ะ
เฮ้ยเขาก็คงเหมือนเดิมป่ะ
มันโอคูไงโอคู
ไม่แต่มันก็สไตล์เดิมใช่ใช่แต่มันแต่มันก็เชิมไง
เขาพยายามทำสไตล์เดิมป่ะ นี่ไง
<laughs> เขา keep ความเฉิมไว้
บินก็ยังคงบินเหมือนเดิม อันนี้ tag turn player
Tag turn order เออ
turn order
เริ่มเลย
ทำให้ใหญ่
ก็ถือว่าใหญ่ขึ้น
ทำให้ใหญ่ขึ้น
ไอ้เหี้ยแล้วหมดนี่มันไม่เต็มโต๊ะโอ
โอ้โห้
ย
อันนี้ดิ
พี่จ๋า
โคตรสวย
พี่จ๋า
หมดปัญหาการนับโทเค็นอีกต่อไปมีกูมีแค่ข้างรวม5ให้แล้ว
นี่อันนี้โค้ก
นี่
เยอะสมใจที่มีปัญหาของ
โค้ก 1
โอ้คุณภาพแบบ
ไม่พอ
สวยนะ สวย อันนี้ยอมอันนี้คือเอาจริงๆ
Founder
คือ meeple ที่สวยเท่านี้หาไม่ค่อยได้นะ ปกติมันจะเป็น แบบพูดไงวะ สีแบบ
เป็นไม้
สติก
สกรีนกากๆอะ
สติกเกอร์
สกรีน
สกรีนกากกว่านี้อันนี้คือผม
อันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์อันนี้สกรีน
อันนี้คือสกรีนดีเลย
ใช่อันนี้สกรีน
อันนี้ดีนะ ปกติถ้ามันไม่เฉ่มกว่านี้ อันนี้มันแบบมันดูดีอะปกติอันนี้ประทับใจประทับใจจริง มีเบอร์เกอร์นะเบอร์เกอร์
เดี๋ยวนะพิซซ่า อันนี้พวก tag ของโฆษณา
อ๋อก่อน
advertise ทั้งหลายแหละ
เครื่องบิน
หน้านี้มันเป็นกระดาษ
ก่อนนี้ก็กระดาษหมดเลย
อันนี้เป็น
ป้ายโง่
ที่รอง
เอออันนี้คือเป็นแบบ damp ที่แบบว่าช่วยให้แบบ
มันไม่งอ
การไม่งอนะครับ ช่วยป้องกันการยุบตัว
แล้วก็ถุงกันชื้นอย่างมหาศาล
อะไรวะครับเนี่ยถุย
นี่แล้วอันนี้ expansion ฐานนี้
<laughs>
expansion นะฮะของตัวเสริม
มีกิมจิมีไม่เห็นมีกิมจิอ่ะ
กาแฟ
กิมจิอยู่นี่
นูโดล
นี่กิมจิ
เฮ้ย
กิมจิเป็นกิมจิไหมล่ะ
ถือ นี่ครับ
นี่กิมจิกาแฟ noodle
โอเค โอเคโอเคอันนี้
แล้วก็ฟูชิ
อันนี้ impressive มากๆ impressive มาก
ไปกันต่อ
ๆนั่นต่อครับตอนนี้เราจริงๆตอนนี้ในกล้องไม่เห็นนะแต่ว่าแบบยืนลมกันอยู่แบบ
เอาเหรอ
มากมายมหาศาลนะครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรวะ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้
Player board ปะ Player 8ปะ
เราซื้อมาเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้เซ็ตนี้หมดนี้เรา back มารวมเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับเราไม่เห็นหน้าคุณพอพูดไปแล้วแฟนคุณก็ไม่รู้อยู่ดี
นานนานมากแล้วว่านานมากแล้วจริง
จำไม่ได้อ่ะ7-8 พันมั้ง
อันนี้ Player ก็ คุณภาพผมว่ากระดาษ
ไม่ที่จะบอกทำไมป่ะคุณซื้อมา 7-8 พันใช่ไหมไอ้กล่องอะไรวะไอ้กล่องกากาก
กล่องเก่าๆกล่องเก่าๆอยู่นี่
ขะ กล่องกากาเก่าๆเขามาแม่ง
กล่องเก่าอยู่นี่
<laughs> ไม่ไอ้กล่องกากาเก่าๆเนี่ยคือซื้อมา
เฮียโคตรมิดเลย
3,500 4,000 เลยนะหมายถึงว่า คือ
มันแพง
ไม่จินตนาการคือไอ้สองกล่องเนี่ยคือแม่งคือกากาอย่างนั้นอะไอ้นี่คือคุณภาพแบบโอ้โหโคตรดี
อันนี้หนาขึ้นกระดาษหนาขึ้นนะฮะ
หน้ามึงเหรอ
ไม่ถึงตัวกระดาษ
อ๋อโอเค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 
หน้าผมมันหนาอยู่แล้วไม่งั้นผมไม่อยู่อย่างนี้หรอก
ก็แต่อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะผมว่าอาจจะก็คือดู clean ขึ้นแต่ว่าไม่ได้
อันนี้เหมือนเดิม
อันนี้น่าสนใจคืออันนี้คือ
ทายใช่ไหมตัวทายมันใหญ่ขึ้นนะ
ๆทายใหญ่เบ้อเริ่มเลย
โอ้โห
มันต้องใช้โต๊ะใหญ่ขนาดไหน
โอ้โหเฮ้ยมันใหญ่มากนะคือ spacing มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะพี่จ๋า
สะใจ สะใจเลย
อันนี้ก็โอเคคือของเก่ามันก็คือต้องพูดงี้ to be fair คือของเก่ามันก็เฉมๆอยู่แล้วมันก็
อันนี้ก็คือลายเหมือนเดิม ผมว่าเขาก็ยังคงความเป็นเหมือนเดิมนะเขาพยายามใส่ลูกเล่นแบบมีสะพานเชื่อม มีอะไรนิดๆหน่อยๆ
ดูง่ายขึ้น ผมว่าปัญหาหนึ่งคือไอ้นี่เว้ยไม่ใช่ปัญหาคือเขาต้องทำไอ้ดีไซน์เนี่ยเพื่อให้มันใส่ตัว
อันนี้ตัวเสริมใหม่
miniature ได้อันนี้กล่องไม่ใช่กล่อง miniature นะครับ
ไม่ใช่เราซื้อเป็นแบบ
อ๋อมี miniature ด้วย
พอไอ้ตัว miniature มันก็จะแบบไอ้นี่ขึ้นมาอ๋อนี่คือช่องเสียบการ์ด
อ๋อนี่เหรอช่องเสียบ
เหมือนจำนวนแผ่น
ใช่ใช่
การ์ดเหรอ
ที่น้อยลงด้วยป่ะ
นี่ไง
ไม่
ผมขออนุญาตนะฮะ
ถ้าเทียบกับแผนเก่าแล้วดูเหมือนจำนวนแผนที่มันดูไม่เยอะอะ
โอ้โห
โอ้โหนี่คือการ์ด
แต่มันใหญ่ขึ้นไง
ก็คือหลังตรงเนี้ยเดี๋ยวการ์ดเนี่ย ตอนแกะออกมาใช่ไหมคุณก็จะเอาไอเนี้ยมาแปะไว้แบะแล้วก็เอาการ์ดเนี่ยมาเสียบตามช่อง
เสียบนะไม่เป็นอย่างเงี้ยไหมมันจะเสียบแนวตั้ง
มันก็จะตั้งตัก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  มันก็จะมีการ์ดตัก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 ให้หยิบดูง่ายๆ
เก็บง่ายเก็บง่าย
เล่นเสร็จปุ๊บดึงการ์ดนี้ออกแล้วก็ลงไปอยู่ที่เดิมเลยมันก็จะนอนเลลงไปเลยทันที
อ๋อไม่ถึงว่ะ4,500
ของดี very good
อ๋อ 4,500เอ้ยถ้า4,500คุ้มไหมหมายถึงว่า
ถูกกว่า Battlestar คลิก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 
ผมว่า
ขอดูก่อนนะจำไม่ได้แล้วว่ามันนานมากแล้ว
เฮ้ยอันนั้นมันขาดปะวะนี่กูนั่งเจอ defect หน้างานพอดีวุ๊บ
ตรงนี้เหรอ ไม่ตรงนี้มัน
อ๋อไม่
อันนี้มัน
อันนี้เขาเว้นอ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นสองชั้นหมายว่าอันนี้มันเป็นแบบมันเหมือนพั
อ๋อ
บเข้ามา แต่ว่าไม่ได้หักไม่ได้หักไม่ได้งอเลย
ไม่หักไม่หัก
โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
อันนี้ ได้อะไรอ่ะ
ร้านร้านร้าน
อันนี้โอเค อ๋อร้านอันนี้ก็ไม่
อันนี้ milestone
Milestone ก็เป็นแผ่น
อันนี้ milestone ก็6แผ่น
ไม่ต้องเป็นการ์ดโง่ๆต่อไปแล้วเฮ้ยแต่อันนี้มันลบ
6แผ่นของใครของมัน
แล้วก็ติ๊กถูกไงฮะติ๊กถูกไอ้แผ่นแรกไง
โดยไม่ได้เขาใช้โทเค็นแปะป่ะ
เอาหน้าโทเค็นแปะแทน
เขามีโทเค็นมาแปะป่ะว่าคุณได้ milestone อันไหน ผมขออนุญาตแถะนี้ก่อนรึส
อันนี้เป็นรูปร้าน
โอ้โห อันนี้คือป้ายแบบป้ายเหมือนโอ้โห
เฮียร้านจริงจังมาก
ไอ้เหี้ย
สะใจว่ะ
อันโคตรใหญ่
ร้านใหญ่มาก
คืออันนี้อัน to be fair คือ quality แบบดีมากเลยนะแบบหนาแล้วแบบ
อ่ะอันนี้ก็เป็น
ไม่ใช่พลาสติกแบบจีนๆห่วยๆ
ร้านกาแฟ
อันนี้ตัวร้าน
อันนี้ตัว turn order
ร้านกาแฟ
ตัวกาแฟ ก็เป็นโทเค็นคุณภาพเดียวกันหนาพอกัน
เออ คือหนาหนาแบบหนามากอะไม่ อันนี้คือตั้งแต่เล่นบอร์ดเกมเอาจริงๆนี่คือน่าจะเป็นคุณภาพที่อันดับหนึ่งแล้วนะหมายว่าในเชิง
มันก็ synchronize ไปกับอันนี้ป่ะเวลาวางเนี่ยพอดีช่องเนี่ยเห็นป่ะ
เออ
วางพอดีช่องเป๊ะแล้วก็มีนิทิศอยู่ว่า
มีทิศ
หน้าไหนมุมอยู่ในมุมไหน เห็นไหมก็มีมุมอยู่พอดี
<coughs> มันมี coming soon ด้วย
พอดีเป๊ะ
ได้ coming soon แต่ดูอันนี้
ถูก ต้อง ด้าน
ก็เราต้องเม้นนะอันนี้ไม่ค่อยดีหมายว่าอันนี้มัน
เปิดแล้วด้าน coming soon
มองไม่ค่อยเห็น
แยกไม่ออกว่าด้านธรรมดา coming soon มันต่างกันไหนมองไกลๆไม่รู้ไง แต่ผมถ้าพูดเชิงว่า quality เราว่ามันดีมีดีมากเลย
ก็นี่ไงพี่คำว่า coming soon
ไม่แต่มองไกลๆมันสีมันว่ามันแบบ
ใหญ่ๆ
ไม่รู้ว่าไหนเปิดอย่างนี้เหรอ
ปกติเกมดีๆมันจะทำแบบกรอบนึกว่าป่ะ
เป็นคนละสี
เออหรืออะไรสักอย่างที่แบบเด่นๆน่ะ
แต่เขายังคงคอนเซปต์อยู่
เงินกระดาษสินะ
แบงค์ยังเป็นแบงค์กระดาษอยู่
นี่คือบอกจริง to be fair นะคือไม่จำเป็นต้องทำคือคนที่เล่นเกมแบบนี้จริงๆเขามีเหรียญที่มันเกรดดีกว่านี้มากๆอยู่แล้วอะ
อ่ะ
ดีกว่าแบบทำแบบอย่างเงี้ยแบบว่าลดต้นทุนแล้วใส่แบบเหมือนไอ้ของไอ้ อินเดียไตคูนอะ
อ๋อ
<laughs> โป๊กเกอร์โคตรห่วยเลย
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะอันนี้ double layer
อันนี้ผมว่าอันนี้มันคืออันนี้เว้ย
หมายโซนที่ว่าเหรอ
อันเนี้ย คือ my set
อ๋อมัน milestone มันเปลี่ยนได้อีอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง my phone ไงแล้วเวลาคุณได้ใช่ไหม
เฮ้ย
อ๋อสอดได้เหรอ
นี่ไงมีช่องอยู่
เฮ้ยเฮ้ยไหว
อ๋
เสียบ
ไหว
อ
expansion
อ๋อนี่ไง
ปรึ้งเปลี่ยน my stone แล้วจ้า
เออ เฮ้ยอันนี้ดี
เออเจ๋ง
แล้วก็แบบตัวอันเก่า
อ่ะแล้วเราเคลมยังไงวะ
นี่อันเก่าอันเวลาเคลมเอาไอ้
หมายว่ามันมี
ไอตัวติ๊กถูก
โทเค็นนี้ป่ะ
เอาไอ้ถูกติ๊กถูกอ่ะ
ใบแรกไงฮะ
อ๋
โทเค็นติ๊กถูกป่ะ
อันแรก
อ
เนี่ยโทเค็นติ๊กถูกอันเนี้ย
ไหนวะ
อันไหนวะ
แผ่นเนี้ยแผ่น
ไม่ใช่
นั่นนั่นนั่น
เนี้ยแผ่นเนี้ย
อ๋อ โอเคโอเค สวยสวย
เฮ้ยอันนี้มันอ๋ออันนี้มันเป็นไอ้นี่ไง
นี่อะไร อ๋อนี่คือไอเนี่ย CEO เราเปล่าวะ
หึ
CEO ได้4คนป่ะการ์ด
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยแต่มันแต่ป้ายมันเยอะเกินกว่าจะเป็น
ที่วางการ์ด
มันคืออะไรวะ
ปกติมันได้ 4คนอยู่แล้วป่ะ
เหมือนสี่สล็อตอย่างนี้เหรอฮะ
แต่มันมีช่องให้เสียบนะเนี่ยมันมีช่องให้เสียบการ์ด
อ๋อมีช่องเสียบการ์ดอ๋อเฮ้ยเหี้ยอย่างเท่เลยว่ะ
เอาการ์ดเสียบนี่ไง ก็เสียบเป็น manager เสียบฟึบฟึบแสดงว่าถ้าเสียบเนี่ยมันจะเห็นหน้า
ลองสบายไหมฮะ
หน้ามันจะพอดีป่ะ
เฮ้ย
นึกออกไหมถ้าเสียบ
บ้านะ
แกะสักใบไหมฮะ
มันจะเห็นหน้าลอยออกมาป่ะ
บ้านอะเอาแกะแกะแกะ
ไอ้เหี้ยบ้านะ
ลองแกะดูสักใบสิฮะ
แกะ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 
บ้านะ
ไม่ใช่แกะไง
ต้องใช้เล็บดึงมา
ต้องใช้เซเลบเลยเหรอ
ไม่เออนี่เซเลบ
เซเลบ
แอบอ่านยากเลยเนี่ย
เซเลบ
Junior Vice President
ดูการ์ดการ์ดโอเคอยู่นะ
ไปคุณเป็น junior vice president คุณก็เสียบฟวบเข้าไปอย่างนี้โดนหลอกแล้วเสียบไม่ได้
อ้าวไอสัตว์
อ้าว
สรุปคือใช้อันนี้เว้ย
แซงไม่เกี่ยวอ๋อ
อ๋อมันหมายถึงว่า milestone หรือเปล่า
คนละด้านหรือเปล่าฮะ
นี่เหรอ
นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรวะ
อย่างเงี้ย
เนี่ย
First lobby is used add ties to city
อ๋อจริงด้วย
อันนี้ expansion
อันนี้คือไม่รู้นะหมายว่า
อ๋อ expansion มันในนี่ไง
แต่แค่สี่ช่องเองเหรอ
เนี่ย module milestone อันนี้เป็นโมดูล
มัน
อ๋อ
สำหรับ module milestone โดยเฉพาะ
อันนี้ไม่รู้อ่ะไม่จำไม่ได้เลย โอเค
แต่ว่าอันเนี้ยก็คือมันดีตรงที่ว่ามันสอดมันเสียบลงไปได้อะ
ก็ อืม
ใช่ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะผมว่า
เออ แบบ
เฮ้ย
นี่ไง
ที่สำคัญคือ organize ดีครับ จุมจ้าอ่ะ
เออไม่พลาสติกไม่กาก
ข้างล่าง
เอออย่างเงี้ย
ไม่มีการ์ดซ่อนข้างในโอเคจบแล้ว
เฮ้ยผู้อยู่ข้างอ้าวไม่มี
ไอ้เหี้ยตั้งแต่โดนอีกิมฟอเรสหลอกครั้งเดียว
เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ spoil นะ spoil นะ เดี๋ยวใครไม่เคยเล่น Grim Forest
จำตลอดไป ใครไม่รู้อีกไหม spoil กิมฟอเรสเนี่ย
เฮ้ โอ้อดีนะ หมายถึงว่าคุณภาพกระดาษอะไร แล้วก็เรื่อง art ก็ subjective แต่ว่าของเดิมก็ไม่ได้โดดเด่นเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ผมว่าเขาพยายามดึงอันเดิมแหละ ไม่ให้แบบไม่ให้เวอร์มาก
แนว retro retro
เปลี่ยน art เหมือนเดิมเอ้ยเปลี่ยน
แต่ก็กล่องใหญ่
art
art เปลี่ยนนิดนึง
มากเลยนะหมายถึงว่าคือกล่องใหญ่แบบโคตรใหญ่ใหญ่แบบโคตรใหญ่อ่ะ
ใหญ่โคตรพ่อ
เชื่อว่าจำไม่ได้เลยว่าซื้อเกมอะไรไปเท่าไหร่ยังไง
อ้าวเฮ้ยพี่เสียงมีเสียงเข้ามาซื้อเกมเท่าไหร่อะไรเฮ้ยใครเขาจำกัน ไม่เคยผมก็ไม่เคยจำนะจริงๆเออ
ใครเขารู้ใครเขารู้
คือ
ใครเขาสน
ครับ Happy Purchase ครับกูไม่ได้ซื้อเองนะ
ปัญหาคือ ตอน
ส่วนวิธีใส่ไม่ได้อะ
กลับยังไงนะ
เออยังไงนะ
จำได
เฮ้ยเกม้ดีๆคู่มือเขาจะแบบเขาจะบอกไงว่า
ผมเรียงเอาไว้แล้ว
เอ้ยเดี๋ยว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 
เรียบร้อย ขอดูคู่มือก่อน
เฮ้ยมันหนาอยู่นะเนี่ย เอาจริง
เรียงเอาไว้แล้ว
แล้วก็ไว้นี่แหละ
เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยเวลาใช้จะเป็นแบบ
แล้วก็ไว้นี่แหละ
ไว้ไปเล่นกันที่นู่นนะ
ใช่ใช่ใช่
ไปเล่นที่พัทยา
ไว้ในพัทยา
ยาฮู
จริงๆ
คู่มือ
พัทยาจะมีใครเล่น
ได้สัก
Game of Thrones ไหมครับ
เล่น
อะไรนะ
ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ
อ๋อผมต้องใส่นี่ก่อนเนาะ
นาน
ดื้อ
ถึงว่า
แค่ไหน
ดื้อ
มันไม่หนา
ก็ได้
แต่จริงๆคู่มือไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะหมายถึงว่าวิธี
มีความรู้สึกว่าไอเนี้ยมันยังไม่พออยู่ดีอะไอตัวโทเค็นมันดูน้อยอยู่
ไม่เขามีคูณ 5 ไงเขามีคูณ
ก็นี่ไงคูณห้านี่
มีห้าเท่า
5
ไง
มีห้าเดียว
คือแบบ อย่างเงี้ยคือผมเคยเล่นแล้วแบบเจอ เบอร์เกอร์บ้านบ้านละสี่บ้านละสามบ้านละสี่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อ๋อไอคอนโดใช่ไหม
ไม่ใช่คอนโดเป็นแบบมีบ้านเยอะมากๆแล้วก็แบบ แข่งกัน พิซซ่าบอมอะอันนั้นอะ
ออกพิซซ่า
มันต้องมีบอสคอนโด
เอ้ยโอ้โหโคตรหนักหนักหนักแบบโคตรหนักจริง
เหมือนตีบอส
นะครับก็
นี่ขนาดไม่ใช่ miniature
Food Chain อันนี้พูดเลยว่าถ้าเกิดปกติไม่ โอ้มีอันนี้วะ มีภาพลับ
อื
<laughs> ภาพลับ
ม
อ๋อนี่ฝาเหรอ
อยู่ข้างใน ทำฝา ดูแบบ
นี่ในฝาอีกอันมีเกมภาคเก่าอยู่ด้วยนะ
เออสุดยอดเลยวะในฝามี
ในฝาเกมภาคเก่า
<laughs> ใช่เหรอวะ
ทุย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 
มันมาพร้อมกันมันมาพร้อมกัน
เออไม่แต่ว่าแต่ถ้าแบบ เอาไงวะ ก็ Food Chain นะครับ แต่ว่าเอาแบบ to be fair นะผมรู้สึกว่าผมมันไม่ซื้อกล่องนี้เพราะผมชอบ กล่อง ผมรู้สึกว่ากล่องเดิมอันธรรมดาก็ justify ในเชิง gameplay นะอยู่แล้วก็เลยไม่ได้แบบซีเรียส
ในลักษณะของ gameplay มันไม่ได้เพิ่มไหมผมยังไม่ได้อ่าน
ไม่
rulebook
gameplay ไม่ได้เพิ่ม ก็อันนี้ก็คือถือว่าผมมองว่ามันเป็นหมวด collecting
อืม
มากกว่า แต่ว่าอันนี้ to be fair คืออันเก่ามันแพงมากอยู่แล้ว
อ่า ก็
กล่องละประมาณ 3,000 กว่า แปลว่าจริงๆถ้าเกิดคุณซื้อไอ้กล่องเก่าอันนั้นนะสองกล่องอะ
เผลอๆราคาเท่ากัน
แล้วคุณไม่ติดเรื่องขนาดไอ้อันเนี้ยถือว่าเป็น
อืม
อะไรอะ
เป็นตัวที่น่าเก็บ
เป็นตัวที่น่าเก็บมากเลยนะครับ
เพิ่มนิดหน่อยได้คุณภาพดีขึ้น
แต่มันแบกไปไหนไม่ได้นะเว้ย
จะ
คือแบบ
แบกได้ถ้าใจคุณจะแบก
มันเหมาะกับคนที่ยังไม่มี ยังไม่มีเลย
ถ้าเกิดถ้าซื้อครั้งแรกก็ดี แต่ว่าไม่คงไม่ให้ซื้อไอแบบ 3D ตึกอะเพราะว่าหลายๆเกมเหมือนหลายเกมมันไม่ได้เพิ่มฟังก์ชันอะไร อันนี้เราพยายามแบบบิดหลบนะกลัวแบบแฟนของเจ้าของกล่องเขารู้ เดี๋ยวแบบมี digital footprint นะครับ
โดนจริง
มีปาร์กเหรอไม่มีก็เหมือนเดิม
นี่ ครับ
ก็มี Coffee Expansion เหมือนเดิม
จบครับ unbox ครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรที่อยากจะถามแล้วตอบได้ก็ตอบครับตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบนะครับขอบคุณครับ
คนหนึ่งแล้วตอน
อันนี้คือ for reference นะ พอดีไปดูของมาก็ หน้าตานะครับ อันนี้คือกล่อง Food Chain Magnate นะ แต่ว่าถ้าคุณสังเกตจริง
ตัวใหม่
ๆ ก็คือใหญ่ต้องแบบอะไรนะ ฝากเขียนในการดูความหนา
ใหญ่กว่าตัวเบอร์กันดีนะ
ใหญ่ใหญ่แบบใช้ว่าอะไรวะ ใหญ่กว่าเบอร์กันดีกล่องเบอร์กันดีของ AR อีกนะ แล้วก็ไอตัว
ใหญ่กว่าตัวกาแล็กติก
Galactic Quiz ที่ผมนึกว่าก็ใหญ่แล้วก็ใหญ่กว่า
ใหญ่ไม่สู้
<laughs> ใหญ่กว่าอีกนะ ก็คือตอนนี้คือที่แชมเปี้ยนบ้านผมก็คือ Anachrony Big Box นะครับ
อนาคตนี้ยังใหญ่กว่าอยู่ดี
Anachrony ยังถือว่า
ยอม
Anachrony win rate 100%อยู่นะครับ ทนายชาตรีแต่ว่าแต่มันใหญ่มากจริงๆเลยนะคือแบบ
นี่ก็ใหญ่
แต่หน้ามันกว้างกว่าหมายว่าหน้ากว้างกว่า ไม่รู้ว่ามันใส่แคลกได้ไหมนะอันนี้พูดเผื่อคนสนใจนะ
เออใหญ่อ่ะ
โอเคครับ
ฉันที่บ้านไม่มีที่เก็บแล้ว
คุณ
คุณก็เลยมาเก็บที่เนี่ยเหรอ
ใช่
มีหน้า